Play Channel จัดเต็ม 3 รายการหนังคุณภาพเพื่อคุณ หนังสด Now Playing ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 18 นาฬิกา พูดคุยและอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการภาพยนตร์แบบสดๆ ไปพร้อมๆ กับเอ๋มณีรัตน์และแดนนี่พิชาพัฒน์ Play Cineplex ทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกา โรงภาพยนตร์ที่ได้คัดสรรหนังคุณภาพจากต่างประเทศมาให้คุณได้ชม และวิจารณ์ไปพร้อมๆ กับดารานักแสดง และผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียง GTH Movie Insight ทุกวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกา เพื่อพงศธรจะพาคุณไปรับชม และเจาะลึกเบื้องหลังภาพยนตร์จากค่ายหนังอารมณ์ดี GTH แบบถึงกึ๋นพร้อมพูดคุยกับนักแสดง และผู้กำกับแบบใกล้ชิดสุดๆ
ก่อนหน้านั้นพี่รู้สึกไงกับซันนี่
พี่ไม่ได้ดูเพื่อนสนิท
โหพีค
ไม่เคยดูอะไรเลยหนังไทยไม่เคยดูดูทอมเจอรี่อยู่บ้าน แล้วก็ดู Little Mermaid
โห
รับชม Play Channel ได้แล้วทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ Play Channel ช่องบันเทิงคุณภาพจากค่ายหนังอารมณ์ดี GTH